นี่เลยค่ะ เมื่ออยากอยู่บ้าน เมื่ออยากเป็นนายตัวเอง ไม่อยากเป็นคนที่จะต้องแพ็คสต็อกส่งสินค้า อยากจะไปไหนก็สามารถไปได้ และที่สำคัญนะคะ โอ้โห มีคนมาช่วยขยายสาขาให้ด้วย บริษัท ดรอปริชเขาบริหารจัดการให้ค่ะ แค่มาสร้างตัวตนให้คนรู้จักร้านค้าออนไลน์แอปพลิเคชัน ดรอปริชอยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องเสี่ยงนะคะ เพราะว่าบริษัทเขาบริหารจัดการให้ครบจบ วงจรเลยค่ะ ดรอปริชก็คือระบบค่ะ แต่วันนี้เมื่อคิดที่จะทำดรอปริชเพราะว่าพ่อแม่ก็ยังอยู่ พ่อแม่ยังไม่สบายค่ะ อยากให้เงินเดือนคุณพ่อคุณแม่ทุกเดือนค่ะ และที่สำคัญอยากจะไปกินที่ไหนก็ไปค่ะ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป ได้ใช้ชีวิตจะตื่นนอนตอนไหนก็ได้ตื่นค่ะ อยากจะไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างโรงพยาบาล อยากจะทำอะไรก็ได้ทำเพราะวันนี้คนที่อยู่ในครอบครัวเราอยู่ในสังคม มองไปมองมา อุ๊ย มันก็อยากจะช่วยเหลือ แต่จะช่วยเหลือได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ กำลังทรัพย์นี่แหละค่ะทีนี้กำลังทรัพย์มันก็มาจากธุรกิจ ดรอปริชเป็นธุรกิจนะคะ ที่เป็นเครื่องจักรผลิตเงิน รายได้ที่ได้มาก็ดำรงชีวิตของครูกระแตเอง และครูกระแตก็แบ่งนะคะ ดูแลครอบครัว ดูแลคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คืนกลับสู่สังคม แล้วก็สนับสนุนสำหรับใครนะคะ ที่มองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจในแอปพลิเคชัน ดรอปริชนะคะ ไปเรียนรู้แล้วก็ไปจดเอานะคะเขาสอนให้แบบละเอียดมากสอนเรื่องของการทำธุรกิจ ถ้าคุณอยากจะมาเป็นลูกค้าช้อปปิ้งได้เลยค่ะ คุณได้ส่วนลดทั้งแอป แต่ถ้าวันนี้คุณมองเห็นโอกาสที่จะทำธุรกิจมันคือเครื่องจักรผลิตเงิน เข้าไปเรียนเข้าไปจดเอาค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลจะต้องไปส่งสินค้าไปแพ็คเนี่ยเหมือนที่บอกไว้เลยว่าเอ้ยมันคืออะไรที่อิสระมากๆเลย มองเห็นโอกาสและการทำธุรกิจ ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นแล้วมันจะสำเร็จเลยนะคะมันคือจุดเริ่มต้นแล้วคุณต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาค่ะ มีเป้าหมายว่าวันนี้ ตัวเองดูแลตัวเองได้ และดูแลครอบครัวได้ คนที่อยู่ข้างหลังเขาจะได้สุขสบายค่ะ